เครื่องชั่งน้ำหนักอัจฉริยะจาก Xiaomi ครับ นี่คือ Xiaomi Scale สอง นะครับ S สี่ร้อย นะครับ นี่ครับ เป็นตาชั่งวัดน้ำหนักที่เที่ยงตรงแม่นยำนะครับ ตัวตาชั่งเนี่ยมีระบบบลูทูธสามารถเชื่อมกับแอป Xiaomi นะครับได้นะครับ นี่ครับ ราคาไม่แพงนะ ราคาไม่ถึงพัน ห้า หก เจ็ดร้อย บาท แล้วแต่ร้านนะครับ ให้เลือกร้านค้ามอหรือว่าร้านค้าของประเทศไทยนะครับ ก็จะมีรับประกันนะ ส่วนร้านค้าธรรมดาเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีสินไม่ได้มีรับประกันนะครับก็อาจจะนำเข้ามาเอง แต่ราคาก็ลดหลั่นลงมานะ ก็เลือกกันเอานะครับ ชอบมีประกันก็ซื้อของแท้ของมอนะครับ ชอบแบบนำเข้าถูกๆ ก็ซื้อธรรมดาได้นะครับ เพราะว่าสินค้าพวกนี้เป็นสินค้าจากบริษัทใหญ่จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับอ่าเชื่อมต่อผ่านแอป Mi Home ครับ เข้าไปก็จะเจอหน้าอ่าแอป Scale ของ Xiaomi จิ้มเข้าไปครับ มันก็จะบอกทุกอย่างนะครับที่เราชั่งน้ำหนักเมื่อสักครู่นี้เลย บ่งบอกถึง ยี่สิบห้า ตัวชี้วัดสุขภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไขมันมวลกระดูกไขมันส่วนเกินอ่าอัตราการเต้นของหัวใจนู่นนี่นั่นครับ ยี่สิบห้า อย่าง สินค้าอยู่ในตะกร้าแล้วนะครับ กดที่ตะกร้าได้เลย ขอบคุณครับ